อันแม่ได้ยินข่าวว่า มากว่ามากหนึ่งมากยาเพลงแม่พ่อหลายเพลงหนึ่งแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นแม่น
เพลงหยังร้องให้แม่ฟัง
น้อยใจแม่ยา
น้อยใจแม่ยา
แม่น
เอาคือหน่อยๆนึงที่ออกจากที่
เอากล้องสิหน่อยให้ลูกสาวกินน้ำซะก่อน
เอากินน้ำ
แม่
ผู้ใดเนี่ย
คุณยาจะเข้า
เอากับแม่ยา
แม่ยา ลูกเจ้าผู้งามเลย
เอาเขาเอิ้นแม่ยาอยู่ไทยเถิดเนาะ
อ๋อยาอยู่ไทยเถิด
ไปบ่งามจังได๋ จังได๋จังสิยอมแพ้ ไม่สมัยนี้เขาก็ต้องงามไปก่อนแหละเนาะ
จากไหนเขาตั้งใจจะสวยไว้ก่อน
ใช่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  ดีใจป่ะพี่น้อง ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีพี่น้องหลายๆ มื้อนี้นะคะ บ่ทันได้ฮอดคิวออกได้มีสุดลวด
คือว่าที่นี่ลูกสาวมาอยากดีใจหลาย
ลูกสาวมายามดีใจหลาย
ค่ะ
ปกติบ่ทันได้ออกงานนี่ดอก แต่ว่ามื้อนี้นะคะ สวัสดีค่ะลูก วันนี้นะคะ มายินดีแล้วก็มาแสดงความดีใจกับลูกสาวนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่น้องเขานั่งสั่นอยู่หลังฮ้านว่าหั่น เฮ็ดจังใดล่ะแม่ ก็มาสั่นแฮงแต่ว่าสั่น บ่เคยมายืนอยู่บนเวทีใหญ่ๆ สิจักเทื่อพี่น้อง ครั้งแรก
เทื่อแรก
นะคะ ครั้งแรกของเขานะคะ จังใดก็ฝากไว้นำแม่พี่น้องทางบ้านนำเด้อ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ ขอบคุณพี่น้องทางบ้าน ไกลๆ หลายหม่องหลายบ่อนทั่วประเทศทั่วโลกนะคะ ที่ให้การสนับสนุนและก็ให้การต้อนรับน้องต้อม แสงจันทร์ พันมาลานะคะ นักร้องสาวจากฝั่งซ้าย น้องเดินทางมาจากสะหวันนะเขตนะคะ สปป.ลาวเนาะ แต่ว่าเวลาร้องเพลงพี่น้อง ก็คือสำเนียงทั้งผุนร้องเลย สำเนียงของเขาเป๊ะมากๆ ขนาดอันนี้ไม่สบายเนาะ เดินทางหลายหลายกิโล แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีงานทุกวันใช่ไหมลูก
แม่น บ่ได้นอนเลย บ่ได้นอน 2 ชั่วโมง
ได้นอน 2 ชั่วโมง
แม่น มื้อนี้ก็ต้องมาแต่เช้า เพราะว่ามีงานต่ออยู่ฝั่งพุ้น
มีงานต่อมื้ออื่นอีกเสร็จแล้วก็กลับเลยใช่ไหมคะ
แม่น แม่นค่ะ
ป๊าด พี่น้อง บ่ธรรมดา เสียงนะคะ ก็เจ็บคอนะคะ ขนาดเสียงเจ็บคอนี่ยอมรับน้องเขา
สำเนียงนี่เป๊ะเลยเด้
ใช่ใช่ใช่
โดยเฉพาะแฟนเก่าสารคาม
บอก
เออ แล้วเขาหลงเนื้อคือเจ้าของเพลงเลย
งานแรกเลย งานแรกเลยที่ได้ฮ้องเพลงแม่พรเลย
ขอบคุณค่ะลูก กัดเจ็บเนาะ
ผู้ใดล่ะ
จัก
บ่ได้กัดเด้อ เหน็บซื่อๆ ค่ะ
เออ คนเขียวมาดีดี เอาจังซี่ พี่น้องคะ มื้อนี้เพิ่นว่าอยากร้องเพลงแม่พรว่าซั่น แม่ขึ้นมาฟีเจอริ่งกับหนูแหน่เด้อว่าซั่น เพิ่นว่า น้อยใจแม่ยามันบ่ลูก
แม่นค่ะ
ฟังน้อยใจแม่ยานะคะ ฟีเจอริ่งคู่กันกับแม่พร พิรดีพี่น้อง กับน้องต้อม แสงจันทร์ พันมาลา น้อยใจแม่ยาจ้า
ขอบคุณแม่พรหลายๆ นะคะ ฝากให้พี่น้องทางบ้านนำเด้อ ใจแม่ยา บอกลาบ่ฮักลูกใคร สังขารแต่แนวเอาใส่เหลือใจก็ยังทนอยู่ ย้อนฮักลูกใส่พา ขาดทานก็สาสู่ ใครแน่กะแต่พ่อปู่ ใจดีและมีศีลธรรม
ยังอยากเอา อยากอยู่ละเฝ้า จากไป แต่ยานสามีเสียใจ อนาคตสิไป บ่งาม สะพายจะจอนแทบคือให้น้ำหมอมักนำผิดหน่อยๆก็ปล่อยหาซ้ำเฮ็ดอย่างน้ำบ่เคยดีใจ
ยินเขาคำใด กะเที่ยวเว้าใส่แดกดา จังสีจังสาเฮ็ดแนวกินบ่ถือใจหา ไปบ่แซ่บปนกระจางตำแจวเฮ็ดไป คันบ่ขึ้นเฮ็ดตามลูกสายสิหงายพาเขาใส่เพิ่น
น้อยใจ แม่ยาแต่ยอมก้มหน้าทนไป พยายามว่าเอาหัวใจ อยากจมทำใด ก็เสิร์ดูตอนสามี ที่ทำดีชนะใจ เพิ่นสิอดทนจนกว่าสิเอิ้นอยู่ใบยาอีลา อำเภอ อดเอาเด้ออีหลาเด้อ คันสิมาเป็นลูกไผ่ทั้งฝั่งไทย อดเอา อดให้ถึงที่สุดลูก
ยินเขาคำใด กะเที่ยวเว้าใส่แดกดา จังสีจังสาเฮ็ดแนวกินบ่ถือใจหา ต้มไก่บ่แซ่บปนกระจางตำแจวเฮ็ดไป คันบ่ขึ้นเฮ็ดตามลูกสาย สิหงายพาเขาใส่เพิ่น
น้อยใจ แม่ยาแต่ยอมก้มหน้าทนไป พยายามว่าเอาหัวใจ อยากจมทำใด ก็เสิร์ โลทนสามีที่ทำนี้ชนะใจเพิ่นสิอดทน
จนกว่าสิเอิ้นผู้ให้ยา จังใดก็สิอดทนสู้เนาะแม่เนาะ
สุดยอดลูก สวดสวดนะพี่น้องสวดแน่ น้องต้อมแสงจันทร์พันมาลา จะเป็นน้องต้อมแสงจันทร์เพชรลำเพลินหรือเปล่า ขึ้นวิธีพี่น้องสุภูสุคนขึ้นอยู่กับแห่งสนับสนุนจากพี่จากน้องหลายหมองหลายบอนทั่วประเทศทั่วโลก ฝากชื่อฝากเสียงฝากลูกสาวเว้าเรื่องเสียงพี่น้องกินขาดที่ดีนะคะ โอ้สุดยอดนะคะยอมรับเพิ่นเนาะนี่ล่ะขอบคุณหลายๆเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณกันนะแม่เด้อจังไดก็ฝากเนื้อฝากตัวได้เด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีนะพี่น้องสดๆน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลานะคะ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะคะโอกาสหน้าฟ้าไม่ฝากพี่ฝาก